สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ผมปื้มจาก HPC Garage ครับ
และนุ้ยนะคะ
เดี๋ยวคลิปนี้นะครับปื้มจะพาทุกคนไปดูว่าเวลาที่มีรถคันใหม่เข้ามาที่เต็นท์เราเนี่ย ก่อนที่รถคันหนึ่งจะพร้อมขายเนี่ย เราจะทำอะไรให้ลูกค้าบ้างไปดูกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
และน้องใหม่ล่าสุดของเราก็คือเจ้านี่เลย Toyota Alphard 2.4V ปี 2012 คันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านสภาพสวยมาก เดิมๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ body เดิม ทุกอย่างเดิมหมด เริ่มแรกเลยเดี๋ยวปื้มจะเช็คเบื้องต้นคร่าวๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะนำรถไปส่งให้ช่างดูนะครับปื้มก็จะ list รายการก่อนว่ารถมีอะไรที่จะต้องทำบ้าง ผมจะพาไปลองขับกันนะครับโอเค หลังจากที่ผมได้ขับมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ สิ่งที่ผมเจอก็คืออาการของช่วงล่างนะครับ ตัวช่วงล่างเนี่ย ก็ตามเลขไมล์ครับตามปี คือตัวช่วงล่างเนี่ยก็มีอายุของมันอยู่แล้วประมาณ 5-7 หมื่นโล คันนี้ไมล์อยู่แสนต้นๆ ก็จะมีอาการช่วงล่างมาให้ผมเจอนะครับ ก็คือ rack เนี่ยก็จะมีอาการสั่นขึ้นตามมือตามพวงมาลัยขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้ผมจะจัดการเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็ตัวบูชช่วงล่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ช่างเขาเช็คว่าบูชช่วงล่างลูกหมากถ้าเสื่อมไปแล้วเกิน 30% เนี่ยผมจะให้เปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ ส่วนระบบไฟไฟหน้าประตูสลูปอะไรต่างๆ ที่ผมเช็คมาดีทุกอย่างเลยนะครับเบาะเอนได้ทุกจุดนะครับ อย่างที่2เลยนะครับที่ผมเจอก็คือรถไม่ค่อยดูดอากาศเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นที่กรองอากาศนะครับกรองอากาศของเครื่องอาจจะตันหรือว่าสกปรกนะครับ แต่ผมก็จะเปลี่ยนกรองอากาศทั้งชุดเหมือนกัน แถมกรองแอร์ให้ด้วย และอย่างที่3นะครับก็คือตัวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ที่ผมดึงออกมาเช็คแล้วเนี่ยก็ยังไม่ทันดำมากนะครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เพื่อให้ลูกค้าได้ไปดูแลต่อได้ง่าย ๆนะครับ
อันนี้เรากำลังจะเอารถไปที่อู่เราใช่ไหม
ไม่ใช่พี่อู่ของเราทำแค่เคาะซ่อมสีประกอบตัวถังครับ นึกขึ้นพอดีเลย ขอโฆษณานิดนึงนะครับ นอกจากปื้มจะทำเต็นท์รถแล้วเนี่ยปื้มก็ยังเปิดอู่ซ่อมสีและตัวถังด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับที่จะซ่อมรถซ่อมสีหรือตัวถังไม่ว่าจะชนหนักหรือชนเบาปื้มรับจบทุกงานนะครับ เดี๋ยวปื้มมีราคาพิเศษให้ด้วยหลังไมค์ แล้วตอนนี้รถก็ถึงมือหมอ เอ้ย มือช่างแล้วนะครับ แล้วนี่ก็คือ list รายการนะครับ ที่ผมจะส่งให้ช่างดูนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนตรงไหนบ้าง จะให้เช็คตรงไหนบ้างนะครับ list นะครับก็จะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้พี่ช่างเขาจับกล่อง ECU นะครับ มีเปลี่ยน rack เลยนะครับ แล้วก็เช็คบูชช่วงล่างบวกลูกหมากนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนกรองอากาศบวกกรองแอร์ไปด้วย
โห คันนี้ซ่อมเยอะขนาดนี้ อย่างนี้ลูกค้าคนไหนได้คันนี้ไปก็สบายใจได้เลยใช่ไหมแก
ใช่พี่รถทุกคันของผมอะเสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้
และถ้าใครจองมาจากคลิปนี้นะคะ ก็รับส่วนลดกันไปเลยนะคะ 20,000 บาทไปเลยค่ะ
เดี๋ยวไปเสร็จค่าใช้จ่ายผมจะลงไว้ให้ดูในคอมเมนต์นะครับ ทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย